สวัสดีค่ะ นี่คือพุทธอุทยานมหาราชหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ตั้งอยู่ติดกับถนนสายเอเชีย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในก็จะมีที่จอดรถกว้างขวาง รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะเลยค่ะ ซึ่งเนื้อที่ 200 ไร่นี้นะคะ นอกจากจะมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ให้เราได้สักการะแล้ว ยังมีตลาดหลวงปู่ทวด และยังมีหอศิลป์กรุงสยามสามมิติ ที่จัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งและภาพสามมิติด้วยค่ะ เดินเข้ามาด้านในก่อนจะถึงจุดสักการะหลวงปู่ทวด เราก็จะเจอกับโซนตลาด ซึ่งจะมีร้านค้าสองข้างทาง ทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน เครื่องใช้ต่างๆ ให้เราเดินช้อปปิ้งทานของอร่อยๆแบบเพลินๆได้ตลอดทางเลยค่ะ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีจุดชมวิวและให้อาหารปลา ตรงสะพานกลางน้ำจุดที่จะเดินข้ามไปยังจุดสักการะหลวงปู่ทวด จะมีร่มให้ยืมด้วยนะคะ ส่วนอาคารไม้สองหลังด้านข้างจะเป็นส่วนของร้านอาหาร คาเฟ่ และศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปค่ะ เราเดินข้ามสะพานมานะคะ ก็จะถึงพื้นที่ที่ทางพุทธอุทยานมหาราชจัดไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลไหว้พระขอพรค่ะ และถ้าใครอยากชมความงดงามของหลวงปู่ทวดนะคะ ก็สามารถเดินเข้าไปชมด้านในได้ค่ะ ซึ่งมีความสูงรวมฐานอยู่ที่ 51 เมตร นับว่าเป็นรูปเหมือนพระสงฆ์ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ